ว่าชีวิตบ้านเรามันหรรษาเกิน
โอ้
ล่าสุดคือคลิปที่หลานโดดเรียนแล้วที่แพทจับได้คือคนดูประมาณเกือบสิบล้านคนตอนนี้
ทำไมนะ
หลานโดดเรียนแล้วที่แพทจับได้
โอ้ยแรงมาก ซึ่งโดดเรียนโดยน้ำพาโดด
หนูเปล่าพาไปเจอหลานด้วยกันหมดเลยทั้งบ้านงงเหมือนกัน
แล้วหลานโดดเรียนไปทำไมอันนี้เราเราได้รู้ไหม
คือหลานกำลังโตหลานก็บอกว่าหลานอยากเที่ยวอยากแบบอยากมีชีวิตวัยรุ่นพี่แพทก็เลยบอกว่างั้นเนี่ยมีวันให้ครอบครัวบ้างไหมหลานบอกว่าเดี๋ยวผมหาวันให้ครอบครัวแต่ผมขอเลือกเพื่อนก่อนเราก็เลยถ่ายคลิปพี่แพทเลยเวลาเทศหลาน
แต่เหมือนพี่แพทจะแบบว่าซีเรียสกับเรื่องนี้มากเพราะว่าแกแบบมาพูดแบบค่อนข้างซีเรียส
คือครอบครัวต้องมาก่อนพี่แพทก็เลยว่าทำไมเราไม่มีเวลาเลือกครอบครัวก่อนแล้วค่อยเลือกเพื่อน ก็สอนเพราะว่าหลานอายุสิบสามคลิปก็เป็นไวรัลคนก็ขอแบบอะมี อี พี หนึ่ง อี พี สองคนก็ขอขอดูถึง อี พี สิบก็เลยกะว่าเดี๋ยวสร้างเรียลิตี้ของบ้านแพทณปภาละจบเลย
ให้ให้ใครเป็นนางเอกแพทณปภา
พี่แพทเป็นนางเอกไม่ได้แล้วตอนนี้กำลังเตรียมตัวมีน้องอยู่เดี๋ยวหนูขึ้นเป็นนางเอกแทนแพทณปภาให้เองเออ
ก็คือต้องนับที่เท่านั้น
อ่ะ
นาฟี่
ไหนๆก็พูดมาแล้วว่าพี่แพทกำลังเตรียมตัวมีน้องตอนนี้มันมันมีความคืบหน้าไปขนาดไหนครับ
อะไรนะคะ
มันมีความคืบหน้าไปขนาดไหน
มันสืบ มันสืบมาหรือยังว่าโครงการเขาเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า
ใกล้แล้วเขาได้ดูเลิกไว้แล้วว่าจะต้องปล่อยตอนไหน
โอ้
เร็วๆนี้
เขาไปออกทริปด้วยกันแล้วแล้วมันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็คือเขาจะมีเลิกว่าต้องท้องเดือนนี้คลอดเดือนนี้เป็นเลิกที่แบบว่าดูไว้แล้วว่าออกมาแล้วจึ้งแน่นอนปีม้าคือฮีกอกแน่นอน
ก็คือลูกส่งแม่แน่นอน
ลูกส่งแม่แม่ส่งผมคนส่งอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้นับอันนี้นับไปดูดวงกับพี่แพทด้วยปะ
อะไรนะคะ
อันนี้นับไปดูดวงกับพี่แพทด้วยปะ
ดูดวงเหรอช่วงนี้
เออที่เขา เออว่าแบบต้องเป็นปีม้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดูไงไม่รู้เขาดูศาสตร์ไหนเหมือนกันไง
ได้เดือนมาแล้ว
ได้เดือนมาแล้วว่าต้องท้องเดือนนี้คลอดเดือนนี้
แง้มๆบอกได้ไหมภายในปีนี้ปะ
ภายในปีนี้ต้องปล่อยเลยแล้วก็ท้องเลย
ไม่ทันปีม้า
เตรียมตัวเลย
แม่นไหม
คือหมอบอกว่าปล่อยเมื่อไหร่คือติดเมื่อนั้นเพราะว่าคุณพีคือเป็นแบบอสุจิที่มันแข็งแรงสุดๆก็รอดูว่าปล่อยปุ๊บติดปั๊บปล่อยปั๊บติดปุ๊บแน่นอน
คือพี่แพทไม่ได้กดดันใช่ไหม สิ่งที่เขาดูดวงมาอะไร
ไม่เลยจอยๆก็คือพี่แพทเขาเป็น feel แบบปล่อยก็คือติดอยู่แล้วไงเพราะว่าอสุจิน้ำเชื้อของแฟนเขามันแบบมันมันมันแข็งแรงอ่ะเข้าใจไหม
อะไรขนาดนั้นอยู่ใต้เตียงเขาเหรอ
มันขนาดนั้นแหละคือแบบหมอบอกว่าสมมติว่าความเร็วของอสุจิมันวิ่งได้เท่านี้หมอบอกว่าของแฟนที่แพทคือวิ่งจ อนวิ่งก่อนเลย ยิ่งกว่ายิ่งกว่ามาราธอน
แล้วร่างกายพี่แพทพร้อมไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ร่างกายก็พร้อมกำลังดูแลตัวเองอยู่
แล้วตัวพี่นาฟเองเชียร์อยากได้หลานเป็นผู้หญิงผู้ชายกับ
เป็นเพศไหนก็ได้ชอบ แต่พี่แพทคืออยากได้ผู้หญิง แต่หนูเลยบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายหนูจะสอนภาษาลู แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวหนูจะพาไปเรียนมวยอ๋อ
แสดงว่าพี่แพทเป็น partner ก็คือเขาอยากได้ลูกผู้หญิงจริงๆเขาก็เลยต้องทำด้วยปะ
คือได้หมดเลย เขาบอกว่าจะหญิงหรือชายก็คือเลี้ยงได้หมด แต่เลสอะอยากได้น้องผู้หญิง
เนทก็อยากได้น้อง
เลสอยากได้น้องผู้หญิง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เหมือนเรามาทำคอนเทนต์กับพี่แพทเยอะขึ้นแต่ชาวเน็ตก็สงสัยว่าทำไมเราไม่แท็กพี่แพท
อะไรนะคะ
ชาวเน็ตสงสัยว่าเวลาเราทำคอนเทนต์ด้วยกันทำไมเราไม่แท็กพี่แพท
ทำไมไม่ถ่ายกับพี่แพท
ไม่ไม่แท็กค่ะพี่แพท
คือเขาบล็อกหนู มันก็ปลดบล็อกหนูเข้าใจปะมันก็แบบแท็กกันไม่ได้คือคนเรามันก็ต้องมีแบบ จุดที่มันบล็อกกันบ้างชีบล็อกชีเหวี่ยงชีวีน่ะแล้วชีก็ปุ๊บไปเลยอะงงมาก
ไม่แล้วทำไมถึงเขาถึงบอกเรา
เออสาเหตุ
มันเป็นเรื่องแบบเข้าใจผิดกันนิดนึงเข้าใจไหมมันก็แบบ คือมันก็มี feel แบบงอนเหมือนแฟนแต่คือหนูไม่ใช่แฟนพี่แพทไงหนูคือน้องพี่แพทไงแต่เขางอนเราก็งอไง
นานยังนานยัง
เพราะเรามีกันอยู่เท่านี้
นานยังที่มีปัญหากัน
หกเดือนอยู่
โอ้แล้วเพิ่งเริ่มปลดบล็อกตอนเนี้ยเหรอ
เพิ่งปลดบล็อกเมื่อตอน สองอาทิตย์ที่แล้ว
อันนี้เขางอนเพราะอะไรหรือไปทำอะไรให้เขาโกรธอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องแบบ พูดยังไงดีอ่ะ มันเป็นเรื่องแบบงอนงอนกันน่ะเหมือนเราไม่ใส่ใจกัน
แล้วตอนตอนเคลียร์กันมีน้ำหูน้ำตาไหมลูก
ตอนเคลียร์กันเหรอ ก็เป็นการขอโทษแล้วก็แบบดีกัน
แสดงว่าหนูก็รู้สึกผิดเหมือนกันในสิ่งที่ทำไป
คือหนูเป็นเด็กไงหนูทำอะไรหนูก็จะแบบขอโทษไว้ก่อน ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ขอโทษกับง้อไว้ก่อนเพราะก็มีอยู่เท่านี้ไง คือแพทผู้สร้างนาป่ะเข้าใจป่ะคือมีแพทก็ต้องมีนาป่ะแล้วมีนาไม่มีแพทได้ยังไง
เออ ทำไมตัวนับปล่อยให้มันมาหกเดือนทำไมไม่รีบง้อตั้งแต่แรก
คือช่วงที่บล็อกไปก็คือเป็นช่วงที่หนูเข้าเข้าออกโรงพยาบาลด้วย แล้วหนูก็ป่วยแล้วคือยาที่หนูกินมันก็เป็นยาที่แบบ ให้หนูหลับให้หนูพักผ่อนน่ะ หนูตื่นมาแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็หลับต่อ แล้วหนูก็แยกออกมาอยู่แบบ อยากจะแยกออกมาใช้ชีวิตเป็นชีวิตแบบสาวอายุยี่สิบห้าเบญจเพสเต็มตัวก็แยกออกมาอยู่คอนโดคนเดียว
ๆอ๋อ
แต่ตอนนี้ก็คือกลับคอนโดไม่ได้แล้ว เพราะว่าแผ่นดินมันไหวไง
อ่ะ
ตึกมันร้าว
เราต้องไปอยู่บ้านใครจ๊ะ
ก็กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมพระรามสาม is calling เหมือนเดิม
เพราะตึกร้าวแล้วเราไปฟังเสียงก็ดราม่าใส่เราเอง
ใช่ พอตึกแล้วแล้วข้างห้องมีอะไรกันก็โดนดราม่าอีกว่าถ้าเป็นคนวิปริตทำไมถึงไปฟังข้างห้องคือขอโทษนะคุณพี่คุณพี่มานอนแบบหนูอะแล้วได้ยินเสียงแบบเนี้ย ต้องเข้าใจหนูบ้างว่าหนูอะซื้อคอนโดเจ็ดล้านไม่ได้ซื้อคอนโดมาเพื่อฟังเสียงอะไรแบบนี้คือเป็นเสียงพระสวดอะไรยังพอทนนะอันนี้เป็นเสียงแบบคือไม่ได้อ่ะ
น้อยไหมนะเพราะว่าเหมือนเราก็แบบอยากจะเสนอมุมในมุมของเราอะไรเงี้ยแต่โดนดราม่า
หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้แบบคือให้คนดูเพื่อให้เกิดความสนุกสนานไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ให้คนเสพแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันนอยมันเครียดคือสภาพแวดล้อมของคนเราอ่ะมันจะมีข่าวเยอะแยะมากมายในช่วงนี้ที่ทำให้คนเครียดหนูก็ไม่อยากให้พี่ๆเครียดการที่หนูเสนอแบบคลิปที่บ้านหนูไปก็เพื่อให้คนดูแบบรู้สึก ดูแล้วสนุกดูแล้วเพลินไปกับเราดูแล้วเห็นแบบมุมมองชีวิตที่แบบเออเราใช้ชีวิตมันเจออะไรบ้างแต่ละวันคือชีวิตหนูมันเป็นคอนเทนต์ได้ทั้งวี่ทั้งวันทุกวันเลย
แต่เคสมันคล้ายๆกับที่เป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันเนาะเสียงเล็ดลอดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
เคสมันเป็นคล้ายกับที่มันเป็นข่าวใหญ่โตเนาะเสียงเล็ดลอดเนาะ
จริงหนูก็อยากจะออกไปดูว่ามันใช่คนเดียวกันไหมไงแต่พอเปิดประตูออกไปแล้วเขาไม่ออกเขารีบปิดห้องเลยไง
เอาล่ะ แต่ที่มันมีคนคนที่แชร์กันที่ว่าเสียงมันที่คอนโดไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของน้ำที่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋ออีกคอนโดเนาะ
ซาอีกคอนโดหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่เดี๋ยวไปสืบมาให้
น้าขอ น้าขอถามเรื่องเพื่อนสนิทเราหน่อยเส้นได้ ตอนนี้มีข่าวแบบว่ากับคู่กรณีเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมอันนี้เราพอรู้ข่าวไหม
คือ หนูก็เป็นถามว่าเป็นเพื่อนไหมก็เป็นเพื่อนแต่ว่าเราอาจจะแบบ ตั้งแต่กรุงศรีมันตีแตกอะแม่เข้าใจปะคือมันก็แตกกันหมดแล้วอะมันก็ไม่ได้แบบกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมอาจจะไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันบวกกับ คนรอบข้างเพื่อนรอบข้างเรามันคนละกลุ่มคนละแก๊งก็เลย ไม่ได้ไปสนิทเหมือนเดิมแต่ถามว่ารู้ข่าวไหมก็มีคนทักมาบอกว่า เออแบบฝากบอกให้เขาตอบ ดี เอ็ม ของคนที่แบบโดนหน่อย เราก็ เราไม่ได้แบบไปคุยกับเขาแบบนั้นแล้วเราก็เลยโอเคต้องขอโทษด้วยหนูไม่สามารถแบบไปบอกให้พี่ได้จริงๆ
แล้วกลายเป็นกลุ่มเพื่อนเราก็เลยแบบต่างคนต่างแบบไม่ไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยใช่ปะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันพอมันแตกแล้วมันก็แบบ
มันก็รอยแผลมันก็ไม่
มันมีแผลแล้ว
เออมันเป็นแผลแล้วอะแล้วหนูก็ จะพูดยังไงดีคือหนูเวลาเราคบใครอะเราก็อยากจะแบบให้ชีวิตให้ตัวเราเองแล้วก็ตัวเขาดีขึ้นด้วยถ้าสมมติว่าเราคบใครแล้วตัวเราดีขึ้นแต่เราเตือนเขาแล้วตัวเขาแย่ลงอะ หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราแบบมีพื้นที่เว้นว่างให้กันดีกว่าเจอก็คือทักอยู่ด้วยกันได้เที่ยวด้วยกันได้แต่อาจจะแบบไม่ได้มาคุยกันทุกเรื่องเหมือนเดิม
สนใจ แต่ว่าไม่แต่ตัวไอโฟนเองมันก็ให้อ
คือเรื่องมันไม่ได้แบบเป็นประเด็นหนูไงตอนนั้นที่บูมันให้อภัยก็พอแบบ มันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กน้อยอ่ะแล้วมันก็เอามาแบบ เอามาวีนทุกคนในกลุ่มกลุ่มมันก็เลยแตกแล้วบูมก็ให้อภัยแต่หนูอะหนูไม่ได้โกรธอะไรแต่หนูก็กด leave กรุ๊ปเพราะหนูรู้สึกว่าโอเคถ้าเราพูดแล้วเพื่อนไม่ฟังเราเลือกจะไม่พูดดีกว่า
เรียกว่าก็เจอหน้าก็คุยกันได้แต่แค่ไม่สนิทกันเหมือนเดิม
ก็คุยได้เจอก็ทักทายก็คุยได้
แต่ไม่สนิทใจแบบไม่ได้สนิทกัน
ถามว่าสนิทไหมมันก็อยู่ในจุดที่ เราโตแล้วได้ก็โตกว่านับเยอะ มันก็เลยแบบเวลาการพูดหรืออะไรหรือเวลาการคุยหรือการเตือนมันอาจจะมีเวที่มันเตือนไม่เหมือนกัน บวกกับหนูก็ หนูก็รู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ยมันสบายใจบางทีคนเราไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้
นะพี่ถามหน่อยถ้าเกิดสมมติเขารู้ตัวเขามาขอโทษหนูในอนาคตข้างหน้าหนูจะให้อภัย
ตอนนี้หนูไม่ได้โกรธเขา แล้วหนูก็หวังว่าอยากให้เขาอะเคลียร์ตัวเองให้ได้ไวที่สุด แล้วก็ไม่ไม่ส่งผลกระทบหรือว่าไม่ให้ใครเดือดร้อนเลย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหน
แต่คือตอนนี้ก็คือแก๊งเพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็คือทุกคนโดน
โดนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบใครที่อยู่รอบตัวก็จะโดนผู้เสียหายเนอะทักไปบอกว่าโอเค บอกหน่อยให้แบบนั้นหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูเสียหายเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ไม่ได้เสีย
หนูหนูเคยไปยืมบ้างปะ
แล้วเราเราเสียปะ
โอเคโอเคเรียกว่าเดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกันแหละเนาะ
ใช่ก็ขอให้คนที่ได้รับความเสียหายเนอะก็ได้อยู่จุดตรงกลางได้เคลียร์กันได้ไวที่สุด ขอบคุณค่ะ
ประเด็น